สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศต่างประเทศอยู่ดีมีทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเต้แม่ใหญ่เกี้ยวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อแม่ใหญ่เกี้ยวอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เกี้ยวก็ถ่ายรอบๆไปแม่ใหญ่เกี้ยวลงมาเฮือนพี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ส้มได้เบิ่งนะพี่น้องเด้อบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เกี้ยวเป็นจังไดเสียงลมโอ้ย แห้งเป็นแห้งพี่น้องเอ้ย กลัวขมือลมมื้อนี้เนาะ เทิงแดดเทิงลมพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นได้ทั้งประเทศไทยเฮาเนาะแถวอีสานเนาะมีลมคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่ หรือว่ากรุงเทพมหานครก็มีลมคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย โธ่ ลมแห้งมาสังเกตของไม้พวกต่อพี่น้องเอ้ยกองกออยู่เนาะ ปูนเอ็ดใบไม้สารพัดเลย เสียงสังกะสีก็อึกกระทึกนึกน้อง ตามถนนหนทางพี่น้องเอ้ย ฝุ่นไงงอกอึกกระทึกนึกน้อง หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างไปหาลูกหาหลานพี่น้องเอ้ยเสียงไห้อึกกระทึกนึกน้องอยู่เนาะ
สบายดีพี่น้องพวกพ่อก็มีไอ้คูณคือเก่าอีกแหละมันนี่ก็ได้ <laughs> ลงมาหาร้านอาเต้อีกเลยได้พี่น้องเอ้ย
พี่เลี้ยงเก่าเนาะไปได้
กันเก่าหั่นแหละ อยู่น้ำกันเบิดมือคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> คลิปได้เห็นคลิปนั่นแหละมือนี่
ขอบใจหลายๆยายเอ้ยหัวโพมใส่ให้ลูกให้หลาน
แห้ง ทุกคน
ยายจะไปใส่
ไปนำสาวพ่นก่อนนะขนมมาให้อาเต้ <laughs> ยังบ่มาอยู่
ไปไปขึ้นไปไป ร้านขายอึกกระทึกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นยายคุณเพิ่นก็ขึ้นไปจัดขนมเนาะ
สบายดีพี่น้องจัดแล้วเรียบร้อยนี่ ขนมสามคนน้องหนุ่ย น้องก้าว น้องอาเต้พี่น้อง
เพื่อบ่ให้ญาติกันพี่น้องเอ้ย
บ่ให้ญาติบ่ให้แย่งกันพี่น้องเลย เทียน พ่อแม่พี่น้องผากมาให้อาเต้ขอขอบมุกขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆพ่อแม่ใหญ่ใจดี
อันบ่พี่หนึ่งพี่หนึ่งทั้งอัน
พี่หนึ่งบ่
กรุงเทพนี่แหละ
พี่หนึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ให้ร่ำให้รวยสุขให้ลาภให้หั่งให้มีให้ได้ผากมาให้ลูกให้หลานกินตลอดไปเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่หนึ่งเนาะ
เป็นสะพานบุญก็ขอขอบมุกขอบใจอยู่เย็นเป็นสุข
เป็นสุข มาหาน้องอาเต้ก็แจกใจสู่กันกินบ่ได้กินผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ย กลืนกิน กินแม่ใหญ่เคี้ยวก็กินผู้เดียวบ่ได้ให้อาเต้กินบ่ได้เนาะกลืนบ่ลงดอกต้องแบ่งปันกันกินหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆสุขขังพลังร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขคนนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งเนาะ โทรมาแล้วมา
ประเทศหน้ากันคือกัน
ให้นบเอาเด้อแต่ละคน อ่ะ นบเอา นบเอาคนละถุงล่ะ
พระเอกนบก่อนนะ ใครสินบ
อ่ะ นบ นบก่อนลูกหล่ะ เออ นั่น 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 อย่าไปห่วงนี่ ไปเฮ็ดแน่ โอ้ย ให้แล้ว อ่ะ ลูกหล่ะ อ่ะ อ่ะ
พี่ของหล่ะ พี่ พี่ พี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยัวเยีย ยัวเยียละบาดนี่ เฮ็ดได้ได้บาดนี่
เฮ็ดนั่น สามคนลูกปันกัน
ปันกันลูกหล่ะ ปันกันลูก ปันกัน ปันกัน ของพ่อใหญ่ใจดีได้ลูกเอ้ย เออ เพิ่นบ่ได้ผากให้หล่ากินเด้อสุนาลูก ไว้ไว้
มาให้อีกได้
เออ ไว้ไว้ลูก เอาให้ลูก ให้อ้ายซะ ให้อ้ายลูก บักหล่าไปให้อ้ายซะลูกหล่า
หล่าตัวใด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยัวเยีย ยัวเยีย มาหึงกินผู้เดียวบาดนี่
อ่ะ ให้น้องที่ทงหนึ่งลูก
อ้าย อ้าย อ้ายลูก อ้ายผู้ละทงลูกหล่ะ ให้อ้าย ให้เพิ่นเอาให้เอง
บักหล่าสอง
ของบักหล่าก็ยังมีลูก ของบักหล่าก็ยังมีอยู่ลูก
ของบักหล่าก็ยังมีอยู่ค่ะ เอาน้องนุย ไอ้ก้าวอะ
ให้ผู้ละทง ผู้ละทง ผู้ละทง
เอา
โอ้ย จะแม่นเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องนุยตัวนี้ บักหล่าหลายสองอันถูกของบักหล่า ป๊าดโธ่
ของน้องมาเตะให้
มาล่ำแล้ว เสียงไห้แซวแซ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะประสาทอ้าย
เด็กๆ พี่น้องเอ้ย
ภาษาเด็กๆ คือว่าน่ะ จักเฮ็ดแนวใด
ขอโทษขออภัยหลายๆ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย หยิบเอา เอาลูก เอา
ขออภัยหลายๆ
เอาให้ไอ้ก้าว ปันให้ก้าวผู้ละทงน่ะ ต่อไปก็ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นใจบ่ดีเนาะ เพิ่นน่ะนะ <laughs> เพิ่นใจบ่ดี เออ ขนมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีมาแต่กรุงเทพฯ ได้ มาแม่ได้ขนมแล้วมา อันสบายดีเพิ่นแม่ลูกหล่า หิมา เออ หิมา หิมา มา มาสบายดีลูกหล่า ไอ้ก้าวเอ้ย มา เอามาเฮียงกันสบายดีคู่คนลูกหล่ามา ไอ้ก้าวบ่เลยจังเอานำนั่นน้องอีกเด้อลูกเด้อ ให้น้องใจดีซะก่อน
สบายดี
อ่ะ สบายดีล่ะ
ดีนะ สบายดีจ้ะลูก เว้าบ่เป็น
อ่ะ สบายดีลูก สบายดี โอ้ย มีแต่ผู้ <laughs> มีแต่ผู้คักๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแต่สิเป็นพี่น้องเอ้ย อ่ะ บ่ว่ากันแหละ ภาษาเด็กๆ พี่น้องเอ้ย บ่ให้ดราม่ามาเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นอะไรเด็กๆ เนาะ แม่ใหญ่เขียวก็บ่จักไล่ว่า บ่ฮู้จักหยังอะ หลังจากให้เขามาพี่น้องเอ้ย มาในเนาะ บอกจะตีกัน ตีกันอึกกระทึกนึกนองพี่น้องเอ้ย
สบายดีนะเว้ย ได้ขนมได้แม่
น่า
ขอบใจเด้อ กินขนมเด้อ กินขนมเต้เด้อ ว่าซะลูก บอกซะลูก
ขอบใจเด้อป้าลุง ฝากขนมให้เต้
เอาว่าซะลูกหล่ะ นั่น ใจดีกะถิ่มให้อ้ายแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่นำกันบ่จักตีกันจักฆ่ากันสารพัดเนาะ ลูกหลานอันอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดใดขอโทษขออภัยภาษาเด็กๆ พี่น้องเอ้ย แล้วจะว่าไปสัตว์อ้ายตุบโลดบาทหนึ่ง <laughs> คั่วนำก็บ่ทันแล้วเนาะ อ่ะ กินนำกันลูก กินนำกัน พ่อใหญ่ใจดีมาก็แบ่งปัน ปันส่วนกันกินพี่น้องเอ้ย ให้ลูกให้หลานกิน ยังสิแบ่งเมียให้ไอ้คอมกับปานนั้นได้ คือว่าแจกยายกันกินบ่เล็กๆ น้อยๆ
อีก็ได้ถุงหนึ่งบ่
อีแม่นสองถุง ก็บ่ถึงของสาวซุยนี่ มันรวมฮิตกันเบิดอยู่นะฮะ
พ่อใหญ่ใจดีพี่หนึ่งเพิ่นฝากมาให้
พี่หนึ่งอยู่กรุงเทพมหานคร เพิ่นฝากมาให้สาวซุย
โอ้ย
สาวซุยก็มาต่อให้ ฝากให้อาเต้นี่แหล้ว
น้องอาเต้ก็มาปัน
อันหลายอันหลายแนวได้ ขนมรวมฮิตนะ นี่ซองเหลืองๆ นี่แซ่บนี่ ผู้ขากินคืนนี่ ซองเหลืองๆ นี่แซ่บได้
อีหยังในอีหยังอัน
มากินขนมนำอาเต้เด้อ เอฟซีอาเต้แม่ใหญ่เขียวเด้อ
เด้อ
แซ่บๆ นำกันเด้อ บ่สุขุสุคนเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงกำลังใจแม่สาวเขียวทุกๆ วันพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่
จะแม่นซ่า
ลูกหลานก็มาตีกัน อึกกระทึกนึกนองพี่น้องเอ้ย อย่าด่ามาด่าแม่ใหญ่เขียวเด้อ เฮ็ดแนวใดแหละ
บ่ได้ให้ตีวะ
บ่ได้ให้ตีแล้ว เด็กๆ เนาะ พระเอกซ่องและปตีอ้ายก้าว อ้ายก้าวก็ให้
น่ะจักในอีหยังอันนี้ก็ได้
ประสาทอ้ายบาทหนึ่งบ่คือ 2 บาทดังตุบโลด
ใจบ่ดี
ใจบ่ดีแล้วเพิ่นนั่น
ใจดีแล้วก็ถิ่มให้อ้ายแหละพี่น้องเอ้ย
ใจดีก็กินนำกันบ่ยากดอก
น่าดูน้องแซ่บ
หึงแต่ทำอิฐหั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่ปลาลุงซะลูก เออ นั่น
โป้ โป้ แซ่บแซ่บ
<laughs> ยกโป้ ยกโป้ อ้ายก้าวนั่นบ่ออกตะตักแม่อีหลีอะลอเนาะลูกเนาะ
โอ้โห มือ
น่านโพน สาวหนุ่ย น้องหนุ่ยโพน
น้องหนุ่ยยกโป้
คนเกิดปีเดียวกันได้พี่น้องเอ้ยนั่น อ้ายก้าวนั่น
กันเช้ากูมื้อ
อ้ายก้าวนั่นลื่นเดือนหนึ่งบ่ นางอาเต้นั่นลื่นนางหนุ่ยนั่น 19 วัน มาแล้วพุทธ
บอกแกให้เด้อนี่
เพิ่นถ่วมเบิด
เพิ่นถ่วมเบิด
ใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่กว่าหมู่
เกิดก่อนหน่อยเบิด
อาเต้นั่นนิสัยเพิ่นน่ะห่วงกินแต่ที่แรกแหละพี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็หาปันกินคือเก่าหั่นแหละ
ใจดีแหละ
มาแกงต้มยางนะ
นางมันก็หยกโปะได้ นางหนุ่ม แซ่บ
สมมาพอควรพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปเมียนก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งอาเต้แม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโลกจงบดลบันดาลปกปังรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็ง มันยืนรุ่งเรืองสาธุสบายดีบ๊ายบายผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ
อยู่น้ำกันไป